สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับอ้วนเตี้ยพาตะลุยอีกแล้วพาเขาป่ามาหาเห็ดจ้ามื้อนี้ก็เข้าป่ามาแล้วก็มาเจอแล้ว เอาให้พี่น้องเบิ่งซื้อได้อนี่เด้อบ่เก็บดอก เอ
ว้าย
้ ย บ่อยากสิเว้า
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
จ้าไปเฮาสิพาไปหาเอาดอกไงมันดอกอวบๆเต็มกระตากัน
ดอกนี้จงไว้ก่อนมืออื่นมืออื่นสิมาเอาไหม
ฮ่า จ้ะไปจ้าเดินทางเข้าป่า
ไปพี่น้อง
เฮ้ยเห็ดพึ่งน้ำอ้อย จ้า
โอ้ยงามเลยเนาะ
จ้าอึ๊บ
งาม
นี่
อืมพี่น้อง
มา เจอแล้วจ้ะ เออ
หนึ่ง
ค่อยๆเก็บใส่กระตาไปเลยเด้อ
สอง สาม นี่จ้า สี่ห้านั่นทางต้นไม้ทางต้นไม้
ได้จ้ะ
ทางต้นไม้ดอกนึงออกมือมา
ดอกตูมมันบ่
ดอกตูม
อืม
หก นับเข้ามาพี่ นับเข้ามาพี่ อืม นั่งลง ท้ายตีน เจ็ด แปด เก้า
บ่หมดเด้อพี่เด้ออย่ามาคุณ
นี่นี่
ทางขอน
นี่สิบ
คุณอีกทางเทิงคุณอีก
ข้างบนอีก
โอ้ยอ้ายกระเป๋าน้องขาด อ้ายก้มเก็บให้แน่
เดี๋ยว
อ้ายก้มเก็บเลยบ่ น้องยาวที่แบบกระเป๋ามันหลุดเลย
เอ้ยนี่ สิบดอก เดี๋ยวเด้อไปพุ่นอีกเด้อไปพุ่นอีก
มาหามาหาข่อย
ไปมองกระเป๋า ขาด
มา
อ่า สิบเอ็ด สิบสอง
อืม
สิบสาม สิบสามดอกพี่น้องมองนี่
อืมงามเฮียง
จุ่มเดียวนี่
อืม
อืมนี่ดอกนึงพี่น้อง งามเลย ฮะอ้วน
ไป
ส่งหมอบส่งหมอบ นี่ดอกนึงจ้า
อืม ดำดำเขาดงหน่อยเนาะอ้ายเนาะ
อืม หัวดำปิด งามเลย
แม่นบ่ แม่น
อืมพี่น้อง
เห็นบ่อ้าย
สามดอกเรียงกันไหม
งามแฮง
สามัคคีแง่อายน้อง
คือ เพิ่นหลีอยู่ในภูมิใหม่นะบ่แม่นสามเด้สี่อยู่พุ่นข้างล่างพุ่น
มา
อืม อืมเห็นบ่ มันถูกแล้วนะ
มันถ้าซูนแล้วถ้าซูนแล้วเก็บเอาเลย
มันมันก็อืม อืม หมู่เพิ่น
อืมนี่ดอกนึง
ดอกงามแท้
นางอ้อมก่อน
อือ
สอง ดอกที่สาม นี่ทั้งนี้สองดอก
เดี๋ยวพอก่อน
หาดอกทั้งนี้หกดอกคุณ
โอ้ย
เห็นบ่
เดี๋ยวนะ
เห็นยังดอกเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวไปเอา
เดี๋ยวย่างไปเอาทั้งนั้นล่ะ
อืม อืมงาม
เขาทาแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม ไอ้
เอา
คอยว่าเห็นละโงก คอยว่าชัดเจนเลยเนี่ยหากแบบนี้
เปิดเบิ้ง เนียน
อืมแมนแมนพี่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 
พี่พี่พี่ อ๋อเป็นไข่ใหญ่
อืมเบิ่งเอาตีละ
นี่ไข่ใหญ่
แม่นอีหลี ไป
นี่ โอ้งามแฮง
งาม อืม อืม
นี่ดอก
เดี๋ยวดูดูเก็บเลยอยู่กับต้นน้ำ <laughs> สิลมใช่
ดอกบานดอกบานใส่ลมใส่น้ำก็พอ
มามาอายน้ำกลนมา อายน้ำกลนมาเอาเด้อ
มาว่าท่านตอนมันตูมแล้ว
อืมแต่ว่ามันแข็งแห้งเด้ออายพุ่นดอกนึง
อึ๊บ ออกมาเบิ่งตรงนี้
โอ้ยยนั่น
นี่
ว่าหมุนดีๆออกมา สิพอน้ำ
ดอกบานได้ว่ายังยังแหน่นยังแกน
แข็งแข็งแข็งแห้ง เอาทางนี้ก่อนเด้ออายเด้อ มาเบิ้งมาเบิ้ง
ดอกงามเท่
อืม อืม
โอ้ยมึงดีล่ะ
เบิ่งดอกหน่อยมัน พยายามแห้ง
พยายามอย่าให้ถือเสือน้อยมัน
อืม อืมนี่ดอกงามๆอ้อมเขา นี่จังได้
หาไปเลย
วนอยู่น้ำมือเหรอวะ
อืม
จะเป็นดอกผลงาม
ยอดเลยพี่น้องเอ้ยงามคักงามเนี่ย
ปาด โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวเด้อให้เก็บใส่กระตาเลยเด้อ
เก็บเก็บใส่กระตาใส่กระตา
อันนี้ดอกแฟดดอกแฟด นี่อุ้ยดอกแข็งปกเลย
โอ้ ย
อืม
นี่ดอกตูมสองดอกอ้วน
อืม
พี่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 โอ้ยพี่
อืม ทั้งตูมทั้งบาน
มันอยู่น้ำกัน ซุ่มเกิดก่อนกับบาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมคักบอปั่นพี่น้องเลยนี่นี่มาเอาดอกนี่
อืม ไปได้มั้ยบ่เหยียบนะ
บ่เหยียบบ่มีเบิดแล้ว
อืม จึ๊บอืม จ้า
อืม ดอกตูม
อืม
มามามาบอกมาเอาดอกนี่
อืม
งามๆนี่
นี่ จ้า
อื ม
จิบโป๊ะโป๊ะโป๊ะมาก่อนนะ
อ่า นี่ เออพี่น้องเลย ข่อยว่าตัว ว่าข่อยสิมาน ดอกนี้ มาเออนั่นละ
แป๊บหนึ่ง อุ้ยงามแฮง
อ่า
ป้า
สามดอก สามสีพี่น้อง
อืม
นี่ดอกนี่
อืม
อันนี้ดอกนี่อายเก็บให้ให้อายเก็บน้ำแน่สักดอกนี่ลูกตัวอายไหม
อืม
เอ้ย
ดอกแบบใหญ่เลยอ้าย
มีดอกนี่ อ้าโถ ว่าแล้ว
โอ้ยอ้ายหนีไป
จริงจริง ดอกตุ้มดอกตุ้ม
อืม
ตุ้มงามๆเลยพี่น้อง
นี่ดอกแฝด
อืม นี่
จ้า
เอาเอาเก็บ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 เลยเก็บ
จังหวะตัดบ่ได้ค่อยตัดที่หลังเนาะ
แมน
น้ำกับพ่อน้ำ
โอ้ยพี่น้องเลย
ผุดเสียมึงผุด ไปผุดเลย ไอ้ทาอยู่ฝั่งนี้น้องไปเอาฝั่งนั้นเด้อ
อืม นี่คือเบาหนึ่งก้อนนี่
น้องเนี่ยไม่เห็น
โอ้
โอ้
อ่ะนี่
โอเคโอเค ตามมาเด้อไอ้
นั่นดอกนี้ อ่าสี่ดอกเลยพี่น้องไม่หมด นั่นดอกนี้ใบไม้ปก เฮ้ยงามๆเลยพี่น้องเอ้ยต่างโจโกด ขาน้องโย่พี่น้อง ยังบ่ออกสีสัน
มีดอกเดียวอ้าย
ตั้งว่าเห็นดอกเดียวอยู่นี่ อ่ะวัด จับเบิ้ง
สาวอ้วนก็ค่า
โอ้ย
เห็ดอื่น ขานกยู
ขาน้องยุ่งจ้า
ง ชืบ อืม อืม
อยู่ใกล้กันตัวนี้
งามเนาะ
โอ้ยอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ยสองดอกไหม
อืม อุ้ย ดอกงามแม่งอีหลี
ดีนบ่หัก
อืม คือมีแต่ดอกอวบๆแต่ไอ้
โอ้โหงามเลย ให้บายนะจักดอก
อืมบายมาบายมา อืม เอามา เย้ ดอกอวบๆ
อยากบายนะมือกันตัว
อ่ะโอ้ยสะอ้วนเมื่อยห่อนแห้งมึงจะมือดำเหลี่ยมดมา สรุปผลงานกันจ้าสำหรับของมื้อนี้ มึงติละจ้าโอ้ยพ่ออีแม่ คักแห้งเนาะอายเนาะ <coughs> เฮ้ย งามงามคักงามแน่ มึงเอา เฮ้ย
อืม
หมานสุดยอด
ฝากพี่ฝากน้องเบิ้ง
อ่ะ ส่วนสุดท้ายเขาก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วเนาะอ่ะ ก็ฝากพี่ฝากน้องแล้วค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้วนเตี้ยพาตะลุยคือเก่าเด้อจ้า ฝากนั่นเจ้าเด้อจ้าเด้อโอ้ยบอกกติดแล้วเมื่อย ไปขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ